มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ เมื่อวานน้องหนูนาส่งไลน์ไปให้ซื้อยาตัวนี้นะครับ เพื่อนบอกให้ซื้อแบบเป็นกระปุกนะครับ แต่ที่ร้านแถวแถวเตางอยนี่ครับ มีแต่เป็นซองนะครับนะ ไปซื้อร้านค้าร้านหนึ่งนะครับ ในอำเภอเต่างอยนะครับ มีที่เดียวนะครับ ไปหา10กว่าร้านมีที่เดียวนะครับ เป็นแบบนี้ก็เลยจำเป็นต้องได้ซื้อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวสินำยานี่ไปถามมันทีมช่างเบิ่งว่า มันแม่นอีหลีบ่สรรพคุณใช้รักษาโรคสัตว์ที่มีอาการอักเสบติดเชื้อเช่นท้องร่วงไข้หวัด หลอดลมอักเสบนะครับ เป็ดไก่ห่านนกนะครับ ผสมน้ำอ๋อครับ ยาสำหรับสัตว์นะครับ คนกินไม่ได้นะครับ พี่น้อง <laughs> ว่าสิบายเพิ่นอยู่บ่ละ เดี๋ยวเอานี่ไปให้เพิ่นเบิ่งนะครับ ไป เอ้ามันไผมานะโอ้อาโถเสื้อบอยานี่ซองละ15,000ลุงสี
อย่ายัง
นี่ซองละ15,000ซื้อมาเมื่อนี้ลุงปานมาเบิ่งยาซองละ15,000ผมซื้อมาเมื่อนี้
เลยล้ำให้มันรู้
ฮะ
แล้วก็ล้ำโน่นมันดี
นี่
ตรงที่ดีมาช่างเดียว
หื
อย่าแก้อย่างช่างเดียว
เอามาให้หมาเพิ่นน้องหนูนาส่งไลน์ไปให้ผมหาซื้อมา
โอ้
ถาม
เบิ่งว่าซื้อมันว่าแบบใด
นะครับ เข้าไปในร้านรถอันสงสัยอันลูกน้องร้านนะมา ผมเราเอารูปให้เบิ้งมีค่ะเพิ่นว่าแต่เป็นซองได้เพิ่นเว้าเป็นซองได้เพิ่นเว้างามอยู่ได้ผู้สาวผู้สาวเพิ่นจัดมาให้รถซองเท่าไหร่15,000เพิ่นเว้าว้ายผมก็ตกใจแล้ว ผมก็เลยเฮ้อคือแพงแท้โอ้ขอโทษเพิ่นเว้า30 บาทเพิ่นเว้าฮะเพิ่นคือว่าผมเป็นอันคนทางบ้านเพิ่นน่ะมา ผู้สาวทางพุ่นละอันทางฝั่งพุ่นละฝั่งโขงพุ่นละ15,000เพิ่นเว้าปาดผมตกใจเบิดฮะ
15,000
15,000 กีบ ตีเป็นเงินไทยก็30 บาทฮะผมก็ตกใจแล้วผมยาพิสางว่าพิลึกแท้
อายุมา350,000
มันสิบ่ได้เอา มันสิบ่ได้อัน เอาเพิ่นไปอยู่นำบ่เนาะ กำแพงปานนั้นเสอะ สามซอง 45,000 บ้า คืออยู่บ่ลุงศรี เดี๋ยวเอายาไปให้เพิ่นก่อน อ่ะ ทีมงานก็ยังทำงานต่อไปนะครับ ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆ นะครับ ระวังสุขภาพเนี่ยเด้อครับ
ให้มันแห้งๆ เดี๋ยวนี้
ว่าไปแล้ว เจอตออีกแล้ว ของดีอีกแล้ว ไปครับ ไป จี๊ดจี๊ดจี๊ด จี๊ดจี๊ด จี๊ดจี๊ด
วันนี้ทำไมมาสายจัง
ฮะ
วันนี้ลุงเดี่ยวทำไมมาสายจัง
แม่นเจ้าตื่นสายบ่ อ่ะ จุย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  แม่นบ่
ค่ะ
เอายามาให้
โอ้
ไม่มีเป็นกระปุกนะ มันมีแต่แบบนี้ หา 10 กว่าล้าน
โอ้ กราบขอบพระคุณพี่เดี่ยว
ครับ
เพื่อชีวิตโนอาเลยนะเนี่ย
เอาไว้ เอาไว้เลย
เท่าไหร่คะ
ทั้งหมดก็ 45,000
เปิด
ผมถามผมจน <laughs> ขนคิงลุก อันอีนางน้องล่า อันจักบาท เพิ่นเว้าหาอัน 45,000 สามซอง ซองละ 15,000 เพิ่นเว้า ฮะ โอ๊ย ตกใจ ขอโทษ ขอโทษ เพิ่นเว้าหา เพิ่นเป็นคนฝั่งพุ้น เพิ่นบ่รู้ว่าผมเป็นคนฝั่งเพิ่น <laughs> หนูคิดผิด ซองละ 30 บาท เพิ่นเว้า
อ๋อ
<laughs> อุ้ย คนเนาะ คน
สอง สาม 90 ขอบคุณค่ะ
ครับผม
แถวบ้านพี่บ่
ครับ ซื้อในร้านเตางอยนี่ข้างวัดนี่นะ ร้านตึกนั่นนะครับ ร้านหมอแก้วนะ
มากเลย
ไม่มี ร้านอื่นไม่มี
ขอบคุณมากๆ ค่ะ
ผมถาม เอ้า ไม่มีเป็นกระปุกบ่
เคซี่ ไม่ บอกเนี่ยช่วยได้
ครับ
เพราะว่าไอ้น้อง
ไหนไหน มาดูดิ
ไป
เดี๋ยวจะถ่ายให้ FC ดู เขาเกิดมีคนดูเขา เป็นอะไรนะ โรคอะไรนะ
ลำไส้อักเสบ
ลำไส้อักเสบเนาะ นี่นะครับ เนี่ยก็น้องๆ นี่แหละครับนะ ผสมน้ำ คุณบุญหลงไปไหนนะ
น้องกินข้าวไหมยัง น้องไม่กินครับ ต้องไปปลุกลงมา นอน ปลุกลงมาเมื่อกี้ เปิดประตูให้ก็ไม่วิ่ง ไม่ลง ไม่อะไรเลย
วึง เอาไปสักซองสิวึง เอามาสักครึ่งแก้วไหมวึง เนี่ย
ใจเย็นค่ะ เดี๋ยวเอาให้น้องกินเลย ขอบคุณมากๆ เลยทีเดียว
ครับผม
คุณให้น้องกินอันนั้นก่อน
กินยาอะไรวะ
เอ้า บุญหลงได้สะ
กินยาแล้วบ่
บุญหลงนอนอยู่บนบ้าน
เปิดโถ
ถูเงินแล้วก็ขึ้นไปเลย
โอ้ยมันได้อันใส่เสื้องามเพิ่นดู
จะนอนก็นอนในนี่เนาะนี่เนาะ
ใส่เสื้อแขนยาวอีกเพิ่น
อีกสักประมาณชั่วโมงนึงนี่ก็นอนแหละแม่นบ่นี่ นอน แล้วก็นอนแล้วก็นอนแล้วก็นอน โอ้โอ้
เอ้ยกินยังนะ อาบยำตักกะไตแฮะนะ
ถ้ามีการแสบท้องหรืออะไรก็ไปขอกับพี่หนูนาได้นะยาซื้อมาไว้เผื่อแล้ว
อ๋อน้องแววปวดฟันอยู่ไม่ใช่เหรอลูกเอาไหม
3 ซอง เอาสักแก้วไหม
กินแล้ว
ผสมเลยอย่ารอช้า
กัดท้องน้อง
ก็เป็นยาสำหรับนี่แหละครับน้องๆนะครับนะซึ่งก็
แก้ป่วยโดยตรงเลยค่ะ
ครับหายากด้วยนะครับต้องถ่ายรูปถ่ายอะไรไปให้ดู
ใช่ใช่หาซื้อยากหนูสั่งในเน็ตยังไม่ได้เลย
สื่อ
ตอนแรกวันนี้เนี่ยแต่งตัวว่าจะออก
ที่จริงหนูนา ส่งไลน์ไปเป็นกระปุกเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่เขาบอกไม่มี
เดี๋ยวต้องไปหาซื้อแถวบ้านเพซี่ ส่งมาให้หนูแล้วแหละ
ถ้าเตางอยก็ ข้างวัดตึกข้างวัดนั่นแหละ
เคซี่ก็เคยไปหาหมอแล้วตายเคซี่บอกไม่ต้องละพี่อันนี้เลย
ร้าน
พาไปหาหมอตายทุกรายเคซี่บอก ไม่ต้องเลยเคซี่บอกให้กินอันนี้
แม่น
เพราะเคซี่เขาเลี้ยงสุนัขเลี้ยงอะไรมาเยอะ
ขนาดยาวิเศษเฮายัง
เดียอย่ากัดหูน้อง
ง่อยๆเลยเนาะยังจะเคี้ยวยาเขียวตะไบโพบ่ กับยาพาราบ่
ใช่ค่ะ
ยาวิเศษนั่นน่ะ
ยาวิเศษจริงช่วยได้ทุกเรื่อง
ขนาดโควิดผมยัง10 รอบแล้วสบายเลย
ขอบคุณมากค่ะพี่เดี่ยว
ก็มาอัปเดตนะครับส่งยาให้ น้องหนูนาแล้วก็
ขอบคุณมาก
ให้น้องๆนะครับ
เพื่อชีวิตพี่โน
น้องๆดาราได้นี่ครับดารา ไม่มีเขาก็ไม่มีเรา
สุดหล่อของแม่
ไอ้เจ้าดุดิดดุดิดนี่นะ บุญหลงก็ยังบ่มาคุณบุญหลงทำไมไม่ลงมาวะ บุญหลงเอ้ยลงมาหาลุงนะนุ คุณบุญหลง
หลง
เงียบกิ๊บ ติงนะเว้ยกึกกึกแล้วโอ้โห จะความเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ